สวัสดีครับพบกับผมนะครับณัฐนันท์นะครับ Chery แจ้งวัฒนะนะครับผมคลิปนี้ผมขอถ่ายรุ่นที่เป็นตัว Chery V23 นะครับก็คือเป็นสีเขียวนะครับที่คุณผู้ชมดูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยากจะนำเสนอครับว่าสีเขียวนั้นตัวจริงนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับก็เลยขออนุญาตทำเป็นคลิปดู ให้เอาสีให้ดูนะครับเพื่อที่จะได้แบบประกอบการตัดสินใจเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมีลูกค้าสอบถามมาเยอะครับว่าสีเขียวเป็นแบบไหนขอดูหน่อยรูปจริงหน่อยเป็นยังไงอันนี้ผมก็เลยขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปมาให้ดูนะครับหลักๆเลยคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ present ในเรื่องของตัวสีเขียวนะครับซึ่งรถที่คุณผู้ชมดูอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นรุ่น plus นะครับก็คือเป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อน2ล้อนะครับก็จะได้ล้อแม็กเป็นขอบ19แบบนี้เลยนะครับก็จะได้เป็นลายแบบ ตันๆแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะ feel คล้ายๆเหมือนล้อแบบล้อกระทะหรืออะไรพวกนี้แต่จริงๆเป็นล้ออลลอยนะครับก็ผมว่าพออยู่ในรถสีเขียวเนี่ยมันดูบึกบึนเลยนะครับมันดูหล่อเท่ไปเลยนะครับเป็นแบบ คุมโทนสไตล์แบบเหมือนออกแนวเหมือนพวกรถ ในป่าอะไรพวกนี้นะครับเป็นรถทหารอะไรเงี้ยคือแบบหล่อลงตัวไปเลยนะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเป็นตัวขับ4สีเขียวเนี่ยจะได้เป็นล้อขอบ21ที่เป็น5ก้านใช่ไหมครับผมก็เชื่ออีกครับว่ามันหล่อกว่านี้เหมือนกันนะครับคือหล่อไม่แพ้กันเลยนะครับหล่อไม่แพ้กันใช้คำนี้ดีกว่านะครับก็เลยเนี่ยครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับเอาให้ดูเลยครับว่า ลูกค้าที่สนใจสีเขียวเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมถ่ายให้ดูเลยนะผมถ่ายจาก iPhone 15 นะครับก็คือสีก็คือเป็นสีแบบนี้เลยนะให้โทนสีแบบนี้เลยไม่ได้มีการย้อมสีใดๆนะครับให้ดูประกอบการตัดสินใจเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังอยากได้สีเขียวอยู่สามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับด้านหน้าเขาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าครับ หล่อเท่แบบนี้เลยครับนะอารมณ์ก็เหมือนเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้ามองมุมนี้นะครับดูเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันครับนี่ครับโอ้โหเล่นไฟให้ดูเลยครับสวยจริงๆครับหล่อจริงๆครับอันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้แบบหล่อๆแบบนี้เลยสีเขียวพอมันตัดกับสีดำมันจะดูเข้มครับ มันจะดูเข้มหล่อเลยครับนี่ครับ ให้ดูเลยครับผมว่าสีนี้ขายดีเพราะว่าตอนนี้ผมมียอดจองสีเขียวหลายคันเลยนะครับก็เลยถือโอกาสทำคลิปสีเขียวตรงนี้ present ให้ดูเลยเช่นกันนะแต่เราพอดูใกล้ๆครับเห็นไหมครับ พอมาดูใกล้ๆมันก็จะเริ่มเห็นเนื้อสีขึ้นมานะครับ นี่นะครับแต่ว่าอันเนี้ย ตัว เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์กล้องมันมีการปรับความสว่างของสีนะครับซึ่ง สีจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยครับกลางวันกลางคืนสีมันก็อาจจะมีการ โทนเข้มโทนอ่อนแตกต่างกันไปนะครับซึ่งตอนที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นเวลา 5:40 นะครับแล้วถ่ายในที่ร่มด้วย ในช่วงที่อากาศข้างนอกนั้นก็ครึ้มๆนะครับฝนเพิ่งตกเสร็จไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอยู่ในที่มืดมันก็จะเป็นอีกสีอยู่ในที่แจ้งมันก็จะสว่างอีกสีหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าอยู่ในที่แจ้งเนี่ยมันก็จะสีแบบออกสว่างๆแบบนี้หน่อยนะครับ นี่นะครับแต่ว่าถ้าก่อนเมื่อกี้นี้นะครับที่ถ่ายไกลๆก็คือจะเป็นสีโทนเข้มอันนั้นก็คือจะเป็นอีกสีแบบเวลาที่อยู่ในที่มืดอะไรเงี้ยอันนี้คือถ้าสีนั้นอยู่ในที่แจ้งเนี่ยจะเป็นแบบนี้เวลาที่เราใช้สีเขียวนะครับถ้าอยู่ในที่แจ้งจะโทนประมาณแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเส้นสีดำตัดแบบนี้ให้ดูแบบสปอร์ตดูเข้มนะครับบันไดข้างแบบนี้มีให้จากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับมีทุกรุ่นย่อยเลยนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับก็จะอยู่แบบนี้นะครับไฟท้ายสวยครับ ผมรู้สึกว่าไฟท้ายเขาดีไซน์ออกมาตรงนี้คือลงตัวเลยสวยเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับไฟส่องเสบียงก็เป็น LED นะครับ ก็คือเป็น Full LED รอบคันเลยนะครับ นี่ครับให้ดูแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับสวยงามครับสวยงามครับสวยงามจริงครับเป็นสำหรับคนที่ชอบสีเขียวเนี่ยเอาไปแต่งต่อยอดได้สบายเลยครับแล้วก็ของเล่นเยอะ ของแต่งเยอะมากนะครับของแต่งเยอะมากจริงรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ขับเดิมๆได้ก็จะดีครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมีการแต่งนะครับผมเชื่อเลยว่าคุณไม่มีแบบไม่จบง่ายๆ <laughs> เพราะว่าของเล่นมันเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟที่มือเปิดประตูนะครับก็จะติดให้แบบนี้เราสามารถตั้งได้ด้วยนะครับที่หน้าจอครับสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้แบบไฟติดหรือเปล่านะครับ นี่ครับสามารถตั้งค่าได้เลยนี่นะครับแบบนี้นะครับ ตัวเสา B นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเสา C นะครับตรงนี้แต่จะมีแค่กระจกข้างที่จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะนี่ครับสวยสวยครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันเป็นกระจกที่เป็นไฟเลี้ยวครับที่แก้มนะครับที่แก้มตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี จุดตรงนี้นะครับก็เคยทำเสนอไปแล้วก็คือไว้เติมน้ำฉีดกระจกนะครับที่ปัดน้ำฝนก็อยู่ด้านนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เมื่อตอนกลางวันมีการเอาไปขับแล้วช่วงฝนตกครับผมจะบอกว่าโอ้โหที่ปัดน้ำฝนเนี่ยให้ความรู้สึกแบบคลาสสิกมาก ที่ปัดน้ำฝนอันเล็กๆปัด คือแบบ นึกถึงยุคสมัยก่อนที่เป็นรถทรง boxy แบบนี้จริงๆเลยนะมันให้อารมณ์นั้นจริงๆนะครับ ใช่ผมแบบคงไม่สามารถบอกรุ่นได้นะเป็นยุค 90 ที่เขาเล่นกันที่เป็นทรงแบบเนี้ย นะครับเนี่ยแหละเหมือนกันเลย feel เดียวกันเลยครับให้ความรู้สึกเดียวกันเลยผมรู้สึกแบบโอ้โหนึกถึงวันวานเลยนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะนี่ ชึบแล้วก็ภายในจะมีสีเดียวนะครับก็คือสีดำนะในสเปคในไทยมีจำหน่ายภายในสีเดียวนะครับไม่มีสีเขียวนะครับ อันนี้ครับให้ดูเลยครับถึงจะเป็นรถสีเขียวแต่ภายในก็เป็นสีดำนะครับไม่ได้เอาออปชันสีเขียวเข้ามานะครับก็บังคับไปเลยก็ใช้ทรงนี้ก็ดีครับดีแล้วเพราะว่าคนไทยเราชอบภายในดำอยู่แล้วครับไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะยิ่งเป็นโทนอ่อนเนี่ยคนไทยยิ่งไม่ค่อยชอบนะครับ เคยขายรถที่มีภายในสีขาวสีครีมมาแล้วเนี่ยสรุปก็คือลูกค้าก็จะ ไม่ค่อยชอบสีนี้เท่าไหร่คืออยากได้สีดำมากกว่าเพราะมันดูแลรักษาง่ายครับเอาตรงๆนี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ อันนี้ก็มีการพับเบาะให้ดูไว้นะครับนี่ก็พับเรียบแบบนี้เลยนะครับนี่ครับก็คลิปเก่าๆก็ทำเอาไว้แล้วเช่นกันนะครับยังไงก็เก็บภาพมาให้ดูอีกสักคลิปละกันเบาะหลังก็จะฟังก์ชันตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เบาะหลังนั่งสบายนะครับผมไปลองนั่งมาแล้วนะจริงๆลองขับมาแล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้จะทำคลิปรีวิวทดลองขับให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าลูกค้าเยอะก็เลย <laughs> ยังไม่ได้เอารถออกไปขับนะครับยังไม่ได้เอารถไปรีวิวพอดีเห็นฝนตกด้วยอะไรด้วยก็เลยแหละแบบยังไม่ค่อยสะดวกเอาไปรีวิวแบบทดลองขับเท่าไหร่ก็เมื่อเช้ามีขับออกไปชาร์จที่ปั๊มแล้วก็ใช้งานง่ายครับก็ใช้เวลาไม่นานจาก 26% ถึง 80% ผมใช้เวลาแค่ 20 กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับไม่นานเลยครับแป๊บเดียวผมเข้าไปซื้อกาแฟออกมาก็เต็มแล้วครับก็คือไปต่อได้เลยนะครับไม่ได้รอนานนะอย่างที่คิดนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะซึ่งตัวที่ผมเอาไปชาร์จก็คือคันนี้เลยนะซึ่งคันนี้DC เขาอยู่ 85 กิโลวัตต์ใช่ไหมไม่นานเลยครับ 20 กว่านาทีเองนะครับ20 24 25 นาทีเองนะครับไม่นานเลยครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ 260 บาทนะครับ ก็ไม่แพงครับวิ่งได้ อีก 200 โลนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ได้อีกประมาณ 200 กว่าโลเลยถ้าคำนวณคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับก็ 200 โลกับเติมไป200ก็ตกกิโลละบาทกิโลละบาทเองอะคือประหยัดนะผมว่าประหยัดมากเลยนะ ตกกิโลละบาทเองนะครับ นี่นะครับนี่แล้วผมชาร์จ DC ด้วยนะ <laughs> ผมชาร์จ fast charge ด้วยผมไม่ได้ชาร์จ AC ด้วยนะนี่ครับโหนี่ครับสีเขียวครับถ่ายมาให้ดูกันนะครับไว้เป็นแนวทางพอดี แหมเห็นรถมันสวยเหลือเกินก็นั่งมองเขาทั้งวันแล้วก็เลยจัดคลิปสักหน่อยดีกว่านะครับนี่ครับอันนี้ถ่ายมุมไกลให้ดูเลยนี่ครับสีครับสีเขียวก็จะหล่อๆแบบนี้เลยครับนี่ครับเป็นเหมือนรถทรงทหารน่ะนะผมรู้สึกว่าเหมือนรถทหารเลยอะเนี่ยดูหล่อมาก ดูเท่มากแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยบอกเลยว่าโหมีความคล่องตัวสูงมากนะครับขับง่ายมองง่ายทัศนวิสัยดีครับเสา A เสา B ไม่มีบังเลยแล้วเสา C ที่ทึบๆตรงเนี้ยเสา C ที่ตรงนี้เหมือนจะทึบจริงๆไม่ทึบเลยครับเพราะว่าตัวรถเขามีกล้องรอบคันให้นะครับแล้วเขามีเลนวอชด้านข้างให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นจุดอับเลยครับไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยจริงๆนะอันนี้ผมพูดจากใจเลยนะอันนี้คือแบบ นี่ครับ เป็นรถที่ใช้งานง่ายผู้หญิงขับในเมืองขับได้คันนี้นะครับเพราะว่ารถสูงนะครับจะฟุตบาทหรืออะไรพวกนี้คือน้อยปัญหามันไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ ของท่านนั้นๆด้วยใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเนี่ยครับขับง่ายผมบอกเลยขับง่ายผมใช้เวลาไม่นานเลยครับผมปรับตัวเข้ากับรถได้ไวมากเพราะมันเป็นรถที่ขับง่ายจริงๆนะครับมันเป็นรถที่พฤติกรรมอะไรหลายอย่างนะครับการใช้งานอะไรต่างๆก็ แทบจะเป็นเหมือนรถน้ำมันเลยแทบจะ 100% เลยไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยแล้วเวลาที่เราขับที่ความเร็วต่ำมันก็มีเสียงสังเคราะห์ให้ด้วยนะครับซึ่งเสียงก็ไม่ได้ดังจนแบบรบกวนจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้เงียบซะจนไม่ได้ยินเลยนะฮะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมลองขับมาแล้วลองเทสมาแล้วอันนี้สามารถบอกได้นะครับยังไงลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับที่ 099-398-9146 นะครับประกาศราคาวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับแล้วก็พร้อมส่งมอบรถ 500 คันแรกนะครับล็อต500 คันแรกแต่ต้องบอกว่ายอดจองตอนนี้ไหลไป 2,000 แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะตกขบวนรอบแรกกันนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าลูกค้าที่รีบร้อนใช้รถเนี่ยอยากได้รถไวๆยังไงก็ลองโทรมาหาผมดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยจัดสรรคิวให้นะครับยังไงก็ขออนุญาตฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Motor Life Channel ของผมไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับรอรับโทรศัพท์ลูกค้าอยู่นะครับผมสวัสดีครับ